สวัสดีค่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาทำข้อสอบ TOEIC part อ่านกันนะคะทุกคน part ที่ 7 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ 1 ข้อมูลตอบคำถาม 3 ข้อนะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะทำในวันนี้คือเป็นแบบอีเมล ฉะนั้นเวลาเราทำอีเมลเนี่ยค่ะ เราจะต้องรู้ว่าใครส่งถึงใครแล้วเขาคุยกันเรื่องอะไรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะ มาดูคำถามก่อนนะคะ ว่าคำถามเขาถามว่าอะไร เวลาที่เราไปอ่านในข้อความเนี่ยนะ เราจะได้รู้ว่าเรากำลังมองหาอะไรอยู่ โอเคนะคะ ข้อที่ 155 ถามว่า What is the subject of the email? หลายๆ คนอ่านแล้วแบบ โอ้โห หวานเจี๊ยบ subject ก็นี่ไงคน subject extended absent greeting ตอบเลย ไม่มีนะ <laughs> TOEIC อะเขาไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนี้นะทุกคน มันไม่ใช่แบบโอ๊ะมองปุ๊บตอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่แล้วจะต้องอ่านนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเรามาดูใน choice นะ ฝ้ายการันตีเลยว่าไม่มีหรอกข้อไหนที่บอกว่า extended อะไรเนี่ย absent greeting ยังไงก็หาไม่เจอนะคะ ฉะนั้นเราเดาได้ว่าการที่เขาถามถึง subject อะค่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ main idea หรือว่า purpose นะว่าแบบอีเมลฉบับนี้ส่งมาทำไม จุดประสงค์ของเขาคืออะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู choice แต่ละ choice กันก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาที่เราไปอ่านเนี่ย เรามีข้อมูลอะไรอยู่ในหัว เราจะได้หาถูกนะคะ choice A บอกว่า a newly established company policy คำว่า policy คือนโยบายนะ ก็คือนโยบายของบริษัทที่เพิ่งจะถูก established established คือสร้างขึ้นมา ก็คือนโยบายใหม่นั่นเอง จะมาพูดถึงนโยบายใหม่ของบริษัทนะ ข้อ B boy บอกว่า an improved way to access voicemail improve แปลว่าพัฒนา access แปลว่าเข้าถึง ก็คือเป็นวิธีที่แบบพัฒนาแล้วอะในการเข้าถึง voicemail นั่นเอง อาจจะเดาได้ว่ามันอาจจะมีวิธีเก่าที่มันแบบไม่ค่อย work หรือไงไม่รู้ เขาก็เลย improve อันใหม่ขึ้นมาในการ access หรือว่าเข้าถึง voicemail นะคะ ข้อ C cat บอกว่า a procedure procedure แปลว่ากระบวนการ process นะ เป็นคำเดียวกัน procedure related to แปลว่าเกี่ยวข้องกับนะคะ เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับ a holiday closing เออวันหยุด holiday อะวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรประมาณนี้นะ และข้อ D dog นะคะ a change to traditional shift schedule a change การเปลี่ยนแปลง traditional นะ แปลว่าดั้งเดิมนะคะ ก็คือที่ทำกันมาเนิ่นนานนั่นเอง traditional shift schedule ก็คือแบบ shift หรือว่ากะที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โอเคนะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปอ่านในอีเมลกัน เนื่องจากว่าข้อนี้เขาถามถึง subject ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราเริ่มอ่านในข้อความในอีเมลได้เลยนะ มาดูกันว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร ขึ้นต้นมาว่า managers แล้วสังเกตนะ managers เติม s ด้วยทุกคน managers เติม s แปลว่าพูดถึง manager หลาย ๆ คนทุกๆ คนในบริษัทนี้แหละ In preparation for upcoming holiday ในการเตรียมตัวสำหรับ holiday ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะ our office will be closed ก็จะมีการแบบปิดออฟฟิศปิดนั่นเองนะคะ ฉันต้องการที่จะเตือนความจำของคุณนะว่า policy ของบริษัทหรือว่านโยบายของบริษัทเนี่ยนะเขา require ให้แต่ละ department เนี่ย replace traditional greeting on their voice message system แปลว่าอะไร แปลว่าให้มีการแบบแทนที่ voice message นะเออ ตอนช่วงวันหยุดยาวนะคะ จากเดิมอะจาก traditional one เนี่ย ให้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบ holiday greeting เนาะที่จะ play next week เขาจะ play next week นะตอนที่คนโทรเข้ามาแล้วเขาจะถูก divert ไปที่ voicemail คำว่า divert เนี่ยมันแปลว่าโยกย้ายไปนะ ก็คือแบบโทรเข้ามาปุ๊บไม่มีคนรับใช่ปะก็จะถูกย้ายไปที่ voicemail นั่นเอง อ่านมาถึงตรงนี้แล้วอะจำอะไรได้ปะจำได้ไหมว่า choice A เราอ่านอะไรไป เขาพูดถึง newly established company policy หรือเปล่า ไม่มี มันมีแต่ policy เดิมที่ให้พนักงานเนี่ยเปลี่ยน voicemail ใหม่ ถูกไหมคะ ฉะนั้นข้อ A ไม่ใช่ละ ข้อ B boy บอกว่า improved way to access voicemail เป็นวิธีใหม่ที่เข้าถึง voicemail ก็ไม่ใช่เขาให้ทำอะไร เขาให้ replace ถูกไหมเขาให้มีการเปลี่ยน voicemail ใหม่ในช่วงวันหยุดนะคะ ฉะนั้นข้อ B boy ก็ไม่ใช่อยู่ดี ข้อ C cat บอกว่า procedure related to holiday closing วิธีการที่เกี่ยวข้องกับการปิดบริษัท ใช่ไหมอะ procedures ในที่นี้อะในอีเมลเขาพูดถึงอะไร ให้มีการเปลี่ยน voicemail ใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะใช่อยู่นะ เก็บไปก่อน มาดูข้อ D ข้อ D บอกว่า a change to traditional shift ไม่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ได้เป็นการเปลี่ยน shift แล้วทุกคน มันเป็นการเปลี่ยน voicemail ฉะนั้นเราตอบได้แล้วค่ะ ว่าข้อนี้คือข้อ C cat ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว ที่เหลือคือ ก็ง่ายแหละ <laughs> ไม่ยาก ไม่มีอะไรยากเลย ผ่านแล้วนะคะ ข้อที่ 155 จบละ ทีนี้มาดูข้อ 156 ต่อ คำถามถามว่าอะไร คำถามถามว่า what is included in an attachment อย่าโดนหลอกนะ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้ attachment รู้แล้ว นี่ไง attachment อยู่นี่ sample message number 5 ตอบเลย มีที่ไหนล่ะ ไม่มี ต้องอ่านต่อ แต่หยุดก่อน อย่าเพิ่งอ่าน ต้องทำไงก่อน อ่าน choice ทุกคน อ่าน choice ก่อนจะได้อ่านอย่างมีเป้าหมาย ใช่ไหมข้อ A บอกว่า a script to be read aloud a script ที่เอาไว้อ่านออกเสียงนะ ข้อ B boy บอกว่า a flyer คำว่า flyer ก็คือแบบใบปลิวอะใบปลิวที่เอาไว้ประกาศ company event นะคะ หรือว่า event ของบริษัทนั่นเอง ข้อ C นะคะ instruction instruction ก็คือคำสั่งนะ for installing ในที่นี้น่าจะแปลว่าวิธีการสำหรับการinstall new phone ในการแบบติดตั้งโทรศัพท์ใหม่อะไรประมาณนี้ ข้อ D dog นะคะ transcript of recorded customer call transcript คือการถอดคำออกมา เวลาที่ customer โทรมาหรือว่าลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ยเขามีการแบบแกะคำออกมาแล้วว่าลูกค้าพูดอะไรบ้างนะเมื่อกี้นี้เราอ่านไว้ตรงนี้ใช่ปะเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึง attachment ใช่ปะลองกวาดตาไวๆซิว่า attachment เนี่ยมีพูดอยู่ตรงไหน ถ้าเราดูไวๆคำว่า attachment เนี่ยจะเป็นอันแรกเลยนะ attached document เห็นปะใน paragraph ที่ 2 นะคะ ฉะนั้นน่าจะอยู่ใน paragraph ที่ 2 แล้วปะเริ่มอ่านที่ paragraph นี้เลย Contain text of greeting you should record เห็นแค่นี้ตอบได้แล้วนะ ตอบได้ยัง script หรือเปล่า มันคือ text ที่เราเอาไว้พูดเวลาที่จะเอาไปบันทึกใน voicemail อะก็ต้องอ่านบันทึกปะแล้ว voicemail เราก็ต้องอ่านเสียงดังปะฉะนั้นข้อนี้ได้แล้ว ตอบ A เลยค่ะ รวดเร็วมากผ่านไปแล้ว 2 ข้อ 10 คะแนนแล้วนะ <laughs> ถัดมามาดูข้อสุดท้ายแล้วนะ ข้อที่ 157 ข้อ 157 ถามว่า what is indicated in the email about the attached document? Indicated แปลว่าบ่งชี้ ชี้ว่า แปลว่าข้อนี้ไม่มีบอกตรงๆ แล้วเขาถามว่าอะไรอ่ะเขาถามว่าอะไรที่เป็นตัวบ่งชี้ในอีเมล เกี่ยวกับ document ที่แนบมาด้วยนะคะ บ่งชี้ว่ายังไง ข้อ A บอกว่า it is ready for publication คำว่า public แปลว่าสาธารณะ publication เป็นคำนามนะ แปลว่าการออกสื่อนั่นเอง การออกสู่สาธารณะนะคะ ก็คือใช้ออกสื่อได้เลย ข้อ B boy บอกว่า it is distributed annually. Distributed แปลว่าให้ มีการส่งให้ annually ก็คือรายปี ก็คือ attach อันเนี้ยมีการส่งให้ทุกๆปีนะ ข้อ C cat บอกว่า it is handed out to customer. Hand out แปลว่าให้ อันเนี้ยเอาไว้ให้ลูกค้า ส่วนข้อ D dog บอกว่า it is intended only for new employee มันเอาไว้ให้สำหรับ new employee หรือว่าพนักงานใหม่เท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า attachment อันเนี้ยเป็นยังไง This is the text we have used in the past. Have used in the past ก็คือเคยใช้มาแล้วในอดีตนะ But as usual แต่ก็ตามปกติเนี่ยแหละ Dates have been changed to reflect the current closure วันที่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง จริงๆ แค่นี้ตอบได้แล้วนะ ใครคิดทันบ้างว่าข้อนี้ตอบอะไร text อันเนี้ยใช้มาแล้วในอดีต ก็แค่เปลี่ยนวัน แล้วมันสำหรับวันหยุดถูกปะฉะนั้นไอ้ text เนี้ยมันอาจจะถูกใช้แบบซ้ำๆอะแค่เปลี่ยนวันที่เอา ให้เดานะ ไฟว่า distributed annually คือคำตอบที่น่าจะเหมาะสมที่สุด เราต้องพยายามที่จะมองแล้วก็นึกถึงในมุมมองของต่างประเทศนะทุกคนก็คือแบบในต่างประเทศอะเขาไม่ได้มีวันหยุดสเปะสปะเหมือนเมืองไทยหรอกเมืองไทยนี่คือแบบวันหยุดแบบเยอะมากนึกออกปะแต่ต่างประเทศอะเขาจะมีวันหยุดหลักๆ อยู่แค่วันหยุดเดียวก็คือ Christmas holiday กับ New Year's holiday แล้วส่วนใหญ่อะเขาก็จะหยุดยาวตั้งแต่ Christmas ยาวไปถึง holiday เลย ก็คือเป็นวันหยุดยาวเป็น extended holiday นั่นเอง ซึ่ง extended holiday เนี่ยมันจะเกิดขึ้นแค่ปีละครั้ง ถ้าข้อความเนี้ยมันถูกส่งมาให้มีการพูดทุกๆปีอะก็แปลว่ามันจะต้องถูก distribute annually ถูกปะก็คือในช่วง holiday เนี้ยก็ใช้ข้อความเดิมแค่เปลี่ยนวันที่เฉยๆ แค่นี้เอง เป็นไง ไหวไหม ต้องไหวแหละ ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะเราจะรู้ทางข้อสอบนะว่าเออเขาให้เรามองข้อมูลแบบไหน เราจะต้องสังเกตอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ฉะนั้น key ในการทำข้อสอบ TOEIC part ที่ 7 เนี่ย ก็คือฝึกทำเรื่อยๆ ให้เราคุ้นชินกับประเภทของคำถามของข้อสอบนะคะ ในชุดถัดไปนะคะสำหรับข้อ 158ถึง160 เนี่ย เดี๋ยวฝ้ายจะมาต่อใน episode หน้านะคะ ยังไงกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะ